Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณศักดิ์ศิริภา คุณนับแชท .jpg คุณ Resident Evil คุณอนาวิน คุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี V8 และคุณ How to Fighter มากที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับ ในคลิป Deck Profile วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะ ก่อนอื่นก่อนเข้า deck ครับ อย่างทุกคลิปใครเคยดูช่วงนี้มาจะฟังบ่อยแต่ถ้าใครเพิ่งแบบกระโดดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับจะได้รู้ไปด้วย ในเราวันนี้เราจะรีวิว deck ในชุด VCP03 ซึ่ง มันจะในชุดในล็อตนี้มันจะไม่มีคลิปของ clan นุบัตธรรมะนะครับ เนื่องจากว่าจริงๆถามว่า clan นุบัตธรรมะตอนนี้สามารถเล่นได้ไหมสามารถเล่นได้ แต่เงื่อนไขในการที่เรากว่าจะเก็บของครบมันอาจจะยุ่งยากสำหรับน้องๆหลายๆคน เราก็เลยคิดว่ารอ BT ไปเลยดีกว่านะครับ เพราะน้องๆหลายคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสเล่นซื้อไปก็ยังแบบเล่นไม่ได้อะไรอย่างนี้ โอเค มาก่อนอื่นครับต้องบอกว่าการจัด deck ไม่ผิดไม่ถูกผมการจัด deck คือการจัด deck ผมถนัดนะครับลองแล้ว test แล้วเล่นแล้วสนุกนะครับชอบนะเป็นความแบบความเห็นส่วนตัวของเราใครอยากปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับโอเค เริ่มกันเลยครับ วันนี้กับ Royal Paladin ครับผมนะ ก็ อีกเรื่องหนึ่งครับ Royal Paladin จริงๆมันมีสายจาก ของที่มันออกใหม่ใน My Turn ซึ่งเดี๋ยวเราจะแบ่ง category ให้นะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตเอาสายหลักไปก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆมีสายรองพารามิเนตอะไรอย่างนี้อีก โอเค อ่ะ ตัวเริ่มครับเหมือนเดิม แล้วก็ trigger ครับมันก็ยังเหมือนเดิมนะสำหรับการเล่นRoyal Paladin ก็คือคี8ดอ4 U 4นะครับ ก็ไม่ได้หนีไปจากเดิมเท่าไหร่ หลักๆก็จะวนๆกับ สภาพ trigger ประมาณนี้นะครับนะ เพราะว่าเอาจริงๆมันไม่รู้จะ ไปทางไหนเหมือนกัน เพราะว่าถ้าไม่ใช่อันนี้ก็จะไม่มีเหมือนกัน ต่อมาครับ ก็จะเป็นวิงกันครับ2ใบนะครับ แล้วก็จะมีอันเลนครับ2ใบ แล้วก็จะมี ตัวของมารอนนะครับ4ใบ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเครครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่นะ เจ้าเครเนี่ยนะครับ มันมีความสามารถก็คือเมื่อมันลงช่อง rear guard เนี่ย มันสามารถ counter blast 1ครับ แล้วก็ไป call ตัวหนึ่งออกมาได้ ก็คือเบลิเวียนะครับ มัน call เบลิเวียก็คือตัวเกรด2เนี่ยลงช่อง rear guard ได้ แล้วก็แค่นั้นเองมีเทคหนึ่งถ้ามันถ้าต่อสู้อยู่ถ้ามันมีเบลิเวีย นะครับ ในการต่อสู้ที่ boost ถ้า boost ให้ตัวเบลิเวียเนี่ย unit บวก 3,000 ก็ boost เป็น 11 ได้นั่นเองนะครับ ก็มันจะคล้ายๆกับจริงๆอ่ะเอาพูดตรงๆเลยนะ มันคล้ายๆกับไฮด็อกบิดเดอร์อากาเนะอากาเนะมันเป็นเกรด2ที่เรียกเกรด1แต่เครเป็นเกรด1ที่เอาไว้เรียกเกรด2เทคมันจะวนๆนิดนึงอ่ะ นิดนึงนะครับ ถ้าใครเกิดรู้สึกว่าไม่อยากใส่วิงการไม่อยากใส่อันเลนก็ยังสามารถกลับไปใส่พวก ไออะไรนะ พวกหมาของ High Dog Breeder อากาเนะได้นะครับนะหรือมันจะมี promo ที่เอาไว้เก็บเกรด2ก็ใช้ได้เช่นกัน แต่ว่าน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่มีการ์ดใบนั้น เราก็เลยไม่ได้ใส่มาในคลิปให้ดูนะครับโอเค ตัวต่อมาครับผมก็จะเป็นจารอนครับ2ใบ แล้วก็จะเป็น ตัวไอ้นักเวทมนต์เนี่ย2ใบนะครับ ซึ่ง สองทั้ง 4 ใบนี้สามารถกลับไปเปลี่ยนเป็น High Dog Breeder กันเนะได้นะครับ ถ้าอยากใส่ แล้วก็จะมี Blaster Blade ครับ4ใบ Blaster Blade ก็คงไม่พลาดอยู่แล้วแหละเนาะแล้วก็จะมีเบดิเวียครับ4ใบเบดิเวียเองนะครับมีเทคนะครับ เมื่อมันลงจากมือวงเล็บนะจากมือ นะครับ ก็ถ้ามันลงแล้วมันมีเครอยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับมันนะครับ มันจะทำการจั่วหนึ่งและเมื่อมันมีเครที่ boost ให้อยู่มันนะครับ มันจะบวก 3,000 ด้วย ก็คือเอาง่ายๆครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เกรด1เทคเรียกเกรด2มา เวลามันลงในแถวแนวตั้งเดียวกัน มันจะไม่ได้จั่วนะ เราต้องลงใบนี้จากมือเท่านั้น ถ้าเราลงใบนี้จากมือปุ๊บในแถวแนวตั้งเดียวกับตัวเครเราจะได้จั่วนั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาคู่ของเคกับเบดิเวียยืนต่อกันตีอ่ะ อันนี้ยืนหมื่นไอ้ stack ตัวนี้คือ10,000 stack ตัวนั้นคือ8,000แล้วก็มันจะบวกให้ตัว3,000 3,000มันจะกลายเป็น24,000นะครับ โอเค ตามนี้ครับเกรด2 12ใบ แล้วก็มาที่เกรด3ครับ เกรด3ก็จะมีอันเฟดนะครับ King of Night อันเฟด3ใบ แล้วก็จะมีอันเฟดตู้เย็นครับ4ใบนะครับ แล้วก็เป็นเกรด4นิดนึงก็คือ X c a l i p a t ครับ2ใบตามนี้นะครับ มาอ่านของอันเฟดตู้เย็นนิดนึงอันเฟดตู้เย็นครับมี text continue ในช่อง vanguard Blaster Blade นะครับผมของคุณในช่อง rear guard หรือช่อง guardian นะครับพลังโจมตีบวกหมื่นและ shield บวก5,000ครับก็ถ้าเรามี Blaster Blade ในช่อง rear guard เราก็นั่นแหละครับ Blaster Blade เราตีถึง20,000ได้ หรือถ้าเรา Blaster Blade ไป intercept หรือมาป้องกันจากมือก็ตาม Blaster Blade ก็จะ จาก shield 5,000เป็น shield 10,000ได้เช่นกัน แล้วก็มี text หนึ่งครับเป็น text auto เมื่อลงสนามนะครับ text auto ในช่อง vanguard เมื่อลงสนามสามารถ counter blast 1 soul blast 1ครับนำ Blaster Blade นะครับจาก drop soul เรา1ใบขึ้นมือเราได้นะครับผมแล้วก็ unit นี้บวก15,000 แล้วถ้าใน soul เราเนี่ยมีอันเฟดนะครับมีตัวที่ชื่ออันเฟดอยู่ใน soul unit นี้บวก1 cri ด้วยนั่นเองก็คือเอาง่ายๆครับถ้าคุณ ride ไป ตัวแรกก็คือถ้าเกรด2แล้วขึ้นเกรด3เป็นตู้เย็นเลยเนี่ยสามารถ counter blast 1 soul blast 1แล้วก็เก็บอันเฟดมันบวก15,000ได้ แต่ก็จะไม่ได้ cri แต่ถ้าสมมติว่าเรา ride เป็นครั้งที่ 2 ลงมาแล้วกดเทคเนี้ยมันก็จะได้ cri นั่นเองนะครับแล้วก็มันจะมี Excalibur เอาไว้ เผื่อใช้ท่าตีออไว้เจอพวก Accel หรืออะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเนาะโอเค มาที่สุดท้ายครับก็ Imaginary Gift นะครับ ก็เราก็ใส่เหมือนเดิมครับ Force 8ใบตามนี้นะครับ โอเค อ่ะมาเข้าสู่วิธีการเล่นครับ คือตัว deck มันอ่ะ มันเล่นไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะโอเค ก็จะ ride ครับจากเกรด1ขึ้นมาเหมือนเดิมครับอาจจะ ride เป็นอันเลนก็ได้ ride ทับจั่วอะไรก็ตาม พอขึ้นเป็นเกรด2ปุ๊บ ก็เราจะยืนเป็น Blaster Blade เหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดปูบอร์ดได้ก็จะปูบอร์ดเหมือนเดิมครับอารมณ์คล้ายๆเล่นของเก่าเลยครับ อาจจะเอาวิงกันต่อ boost จะได้ตีเป็น 2-3 ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเรามี rear ไม่พออาจจะใช้ของเครนะครับเครปุ๊บใช้ text counter blast 1เรียกเบดิเวียออกมาสมมติเรียกเบดิเวียก็ได้นะครับ แล้วถ้าบนมือเราเกิดมีเบดิเวียหนึ่งใบ เราสามารถ call เบดิเวียจากมือ ถ้ามีเครอยู่ข้างหลัง เครเองก็จะ เบดิเวียก็จะทำให้เราได้จั่วหนึ่งนะครับ สามารถเซตสนามแบบฟูๆเป็นอย่างนี้ก็ได้ ก็คือเอาจริงๆอ่ะเครเองอ่ะ มันก็ไม่ได้บอกว่าให้ลงให้เอาเบดิเวียเนี่ย ลงจากกองการ์ดคุณไม่เกิน1ใบ และ call ลงในช่อง rear guard และสับกองคือมันไม่ได้บอกไงว่าให้เราอะเอาเบดิเวียมันไปทิ้งไว้ที่ไหน เราสามารถ call แบบเฉียง และเนี้ยถ้าเรามีจากมือเราก็ลงจากมือก็ได้ครับ ก็เอาง่ายๆตีไป10,000ครับไอ้ข้างนี้ตี24ข้างนี้ตี23 2ขีด้วยนั่นเองโอเค ต้นเกมสามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็พอขึ้นเกรด3อ่ะขึ้นเกรด3มันจะมีช็อตลักไก่อยู่จริงๆ ถ้าขึ้นเกรด3ดีๆเนี่ยก็ขึ้นสามารถขึ้นเป็นอัลเฟดอย่างนี้ก็ได้นะ จะไม่ต้องลักไก่กันมากนะครับ แล้วก็ Imaginary Gift เราก็แจกให้ข้างๆเหมือนเดิม อาจจะให้ข้างหนึ่งแรงไปก็ได้ซ้ายขวาก่อนแล้วสุดท้ายค่อยให้ van อะไรก็ว่าไปนะครับ เราสามารถขึ้นแบบนี้ก็ได้ก็เล่นปกติเนาะหา Blaster Blade อะไรออกมา หรือถ้าเอาจริงๆ ถ้าเราขึ้นแล้วมันไม่มีให้ขึ้นจริงๆอ่ะเราขึ้นแบบลักไก่นิดนึงก็คือเราขึ้นเป็นตู้เย็นครับ พอเราขึ้นเป็นตู้เย็นปุ๊บแจก gift เสร็จใช้ skill counter blast 1 soul blast 1แล้ว soul blast Blaster Blade ออกไปเลย นะครับพอ soul blast Blaster Blade ออกไปเนี่ยเราก็จะดัน Blaster Blade ขึ้นมือ นะครับแล้วก็ตัวนี้บวก15,000แล้วก็ Blaster Blade call ใหม่แค่นั้นเองใช้วิธีการนี้ก็ได้ไม่ผิดเช่นกันนะครับแต่วิธีการนี้มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งถ้าเราใช้ต้นเกมแล้วเราให้ตู้เย็นดึง Blaster Blade จากใน soul ออกก็คือ เวลาเราเล่นถึงปลายเกมแล้วเราพยายามที่จะใช้ Excalibur Excalibur เองมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ Excalibur เองจะมีปัญหาในการใช้งานจัดๆเหมือนกัน เราก็เลยทำให้โอเค อาจจะต้องเลือกการใช้งานแล้วก็เลือกอะไรหลาย ๆ อย่างหน่อย แต่ถ้าเป็นไปได้จริงๆอ่ะ ride แรกอยากให้เป็น King of Knight Alfred มากกว่า Alfred ตู้เย็นนะครับ แล้วก็ วิธีการเล่นหลังจากนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรมากครับ ตีไปครับ ตีเข้าไปนะครับ ride ใหม่ได้ลงเค counter blast 1ให้เคเรียกเบดีเวีย มาช่วยโจมตีเอาอัลเฟดเองก็ตาม เอาตัวอัลเฟดเองมาช่วย ride ทับใหม่ ขุด Blaster Blade ขึ้นมา วนอยู่แค่นี้ครับ วนไปเรื่อยๆ จบ นะครับ ซึ่ง มันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมาก เพราะว่าวิธีการเล่นมันก็แค่เพิ่มตัวนี้เข้ามาตี หรือว่า ไปเรียก Excalibur ออกมาช่วยโจมตีออแค่นั้นเองนะครับนะแล้วก็พอเราเรียก Excalibur ออกมาเนี่ย มันก็ต้องมี Blaster Blade อยู่ใน soul เช่นกัน อาจจะแบบวุ่นวายดูวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าลูกเล่นภาพรวมของ deck Royal Paladin ในรอบนี้มันจะไม่ได้หนีจากเดิมเท่าไหร่ แค่เปลี่ยนไฮด็อกบิเดอร์อากาเดะเป็นเคกับเบดิเวียแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าถามว่าใส่กันทั้งคู่ได้ไหมได้นะครับ มันก็จะเป็น deck ที่ spam board เร็ว มีอากาเนะเอามาสแปมเกรด1มีเคเอาไว้สแปมเกรด2อะไรเงี้ยก็ได้เช่นกันเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะไม่ยาวนะ แต่ก็ถือว่าเป็น deck หนึ่งที่ใครแบบรอคอยรอยอน ตอนนี้คือรอยอนมันออกมา จริงๆอ่ะตอนนี้รอยอนในแผนที่เราจะจัดอ่ะมันจะมีอีก2สายก็คือถ้าเป็นของชุด VCP 03 เลยก็จะมีสายพารามิเนสที่อยากจะจัดอยู่เดี๋ยวเราลองมาเสนอให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อีกสายหนึ่งที่อยากจะจัดก็คือสายที่เป็นของExcalibur ตรงๆ ซึ่งไอสายที่เป็น Excalibur ตรงๆเนี่ย มันมีของใน My Turn ออกมาให้แล้วแหละนะครับ มันสามารถเล่นได้อยู่แต่มันเล่นกับ Early แล้วเป็น e x c a l i p a t e เอาเนาะก็เดี๋ยวยังไงก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะจัดให้ดูแล้วกัน ประมาณนี้ผมทำคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราครับผมอยากสนับสนุนแล้วครับเพียงเดือน35 บาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้นะครับผมนะฝากร้าน TRAP Shop ฝากแฟนเพจ VFT by TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องของผมสวัสดีครับ